ก็สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีสาระดีๆมานำเสนอนะครับผม ตามหัวข้อนะครับผม มีคำถามที่นาถามมาว่าทำยังไงเชือกกางนะครับผมถึงจะทนนะครับไม่ขาดง่ายครับสำหรับหลายๆคนประสบปัญหานะครับผมใช้ไปแล้วเชือกกางขาดต้องบอกก่อนว่าปัจจัยที่จะทำให้เชือกกางเนี่ยทนหรือไม่ทนมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับผมอย่างแรกเชือก ที่ใช้นะครับผมถ้าเป็นเชือกที่มีคุณภาพหน่อยมันก็จะยืดอายุการใช้งานนะครับผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือนี่ครับผม จุดนะครับผม จุดเกี่ยวเงี้ยงตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ ต้องไม่คมนะฮะต้องไม่มีคมนะครับผม ลูกดอกต้องไม่มีคมนะครับผมตรงเกี่ยวเชือกเห็นไหมฮะ ต้องเนียนนะครับผมตัวนี้ครับเป็นตัวสำคัญนะครับผมที่จะไม่ทำที่จะทำให้เชือกเราอะครับขาดง่ายหรือไม่ขาดง่ายอยู่ที่จุดนี้ฮะถ้ามันคมนะครับมันก็บาดเชือกนะครับผมเป็นเรื่องปกติ อีกอย่างนะครับผมก็คือความตึงของยางนะครับผม หลายคนเล่นยางตึงมาก เชือกตรงนี้รับแรงดึงมากมันก็ขาดเร็วกว่ายางหย่อนนะครับผมถ้าเป็นยางหย่อนเราไม่ได้ยิงแรงมากไม่ได้ใช้ยางแข็งมากนะฮะเชือกนี้ก็จะทนหน่อยถ้าใช้ยางแข็งมากก็ต้องยอมรับว่าเชือกตัวนี้มันก็ต้องรับแรงดึงเยอะมันก็ต้องสึกเป็นธรรมดานะครับผม ส่วนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมให้เจ้าเชือกกางตรงนี้นะครับผมทนขึ้นนะครับผมมันก็มีอยู่ 2-3 วิธีนะครับผมวิธีแรกก็คือการถักนะครับผมถักแบบนี้คือถักตะกรุดนะครับผม ผมเคยทำคลิป ไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์แรก แล้วก็ที่คำอธิบายคลิปนะครับผมลองกดตามลิงก์นะครับผมอาจจะ ยากหน่อยนะครับผมครั้งแรกที่เราทำนี่อาจจะยากหน่อยเพราะต้องอาศัยความเข้าใจค่อยๆดูนะครับผมแต่ถ้าทำเป็นแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่า ครั้งต่อไปง่ายนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับผมใช้ไปกับยางเส้นนึงนะครับผมยางเส้นนึงขาดแล้วแล้วผมย้ายเอาเชือกมาใส่กับยางคู่นี้เป็นคู่ที่2ครับผมดูดิฮะยังมีริ้วรอยครับใช้ได้นานมากแบบนี้คือทนมากนะครับผมนะครับผมถักแบบนี้นะครับผมแต่ใช้เวลาถักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า นี่ ข้างในของเชือกนะครับผมเนี่ยมันจะมีเชือกด้านในนะครับผมเป็นส่วนประกอบ2เส้นบ้าง3เส้นบ้างแล้วแต่ขนาดของเชือกนะครับผมแล้วก็ตัวด้านนอกที่เป็นตัวถักนะครับผมอันนี้มันเป็น เชือกที่ใช้งานแล้วนะครับผม ก็จะเห็นว่าข้างในนะครับผมจะมีเชือกตัวในกับตัวนอกซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยตัวนอกนะครับผมเป็นตัวรับแรงเสียดสีนะครับผมที่เวลา มาเกี่ยวเงี้ยงลูกดอกใช่ไหมครับผม เกี่ยวเงี้ยงลูกดอกมันจะเกี่ยวลักษณะนี้ใช่ไหมครับผมนี่ ตัวผิวด้านนอกเนี่ยเป็นตัวรับแรงเสียดสีนะครับผมแล้วตัวด้านในเป็นตัวรับแรงดึงนะครับผมตัวในเป็นเส้นเมนหลักนะครับผม นั่นเป็นสาเหตุให้เวลาทำไมเวลาถักอย่างนี้นะครับผมมันถึงทนเพราะว่าตัวที่เราถักด้านนอกอะครับ ทำหน้าที่รับแรงเสียดสี ส่วนเชือกเมนหลักตัวนี้นะครับผมรับหน้าที่แรงดึงมันก็เลยแยกหน้าที่กันนะครับผมมันก็ทำให้เชือกมันทนขึ้น ทีนี้นะหลายคนนะครับผมไม่มีเวลาที่จะมาถักอย่างนี้นะครับผม ถักแล้วปวดหัวใช้เวลานานครับมีวิธีรัดไหมมันก็มีนะครับผมมีนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม ก่อนจะทำก็นี่เลย นี่กาวร้อนกาวช้างของเรานะครับผม อย่างเดียวเลยครับผม เอามาหยดนะเดี๋ยวขออนุญาตเซตกล้องก่อนนะฮะสักครู่นะฮะ โอเค วิธีการทำก็นี่ฮะเชือกกลางนะครับผม วางใส่ไม้ก็ได้หรือจะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ถนัดนะอันนี้ผมวางใส่ไม้นะครับผม นะครับ แล้วก็ หยดกาวไปเลยนะฮะ นี่หยดเฉพาะตรงที่เราจะเกี่ยวนะครับผมไม่ต้องหยดทั้งเส้นนะครับไม่ต้องเลยไปจนถึงตรงตัวเนื้อยางนะครับผมเอาเฉพาะบริเวณที่มันจะเสียดสีกับรางนะครับผม นี่แค่นี้ครับผม ก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม มันตัวกาวร้อนเนี่ยจะไปเคลือบนะครับผมผิวด้านนอกทำให้มันเป็นขุยช้าลงนะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง เส้นที่ผมใช้งานแล้วตัวนี้ผมออกหมายมาแล้ว3 วันนะครับผม นี่เห็นไหมฮะนี่รอยที่เกี่ยว มันจะแข็งหน่อยนะครับตอนที่เรา หยอดกาวร้อนครั้งแรกนะครับผมทีนี้ข้อนะครับผมข้อพึงระวังนะครับผมอันนี้เตือนเลยครับย้ำเลยครับ ขีดเส้นใต้ใส่เครื่องหมายดอกจันไว้เลยนะครับว่า หยอดกาวเนี่ยหยอดได้ครั้งเดียวนะครับผมหยอดตอนที่เราถักตอนที่เรามัด ยางเสร็จแล้วแล้วก็หยอดได้ครั้งเดียวนะครับผมหลังจากใช้งานแล้วเป็นขุยอย่างเงี้ยอย่าไปหยอดซ้ำนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เชือกด้านในเปราะแล้วมันจะขาดง่ายครับแทนที่จะเหนียวกลายเป็นเปราะนะครับผมจำนะครับผมว่าใช้ได้ครั้งเดียวหยอดได้ครั้งเดียวนะครับผมจะช่วยยืดอายุของเชือกเกี่ยวของท่านนะครับผมให้ ทนขึ้น 30-40% นะครับผมจากที่ใช้งานทดลองมานะครับผมส่วนตรงหูตรงนี้ห้ามไปหยอดนะครับผมเพราะว่า ตรงช่องปีกอ่ะ ปีกบางเจ้าเขาจะทำมาช่องมันเล็กนะครับผมมันต้องอาศัยให้เชือกตัวนี้มันยืดหยุ่นหรือเบียดเข้าไปได้ถ้าเราไปหยอดปุ๊บเชือกมันจะตายนะครับผมตายก็คือมันแข็งนะครับผมมันไม่ยืดหยุ่นแล้วมันจะสอดเข้าตรงปีกไม่ได้ตรงนี้ห้ามหยอดนะครับผมหยอดเฉพาะตรงกลางนะครับผม โอเคนะครับผมอ่ะลืมขายของ อะ ยางนะครับผมสำหรับปีกค้างคาว มัดสำเร็จแบบนี้80 บาทนะครับผมสำหรับปีกโรลเลอร์ยาวหน่อยนะครับผม จาก22 เซนอย่างนี้ก็เส้นละ100นะครับผม เชือกเกี่ยว มีขายยกม้วนก็มีนะครับผมแบ่งขายก็เมตรละ20 บาทครับผมทักเข้ามาได้ส่วนลูกดอกก็ มีตั้งแต่45นะครับผม50 60แล้วก็70 75นะครับอยู่ที่หัวพอกนะครับผม สาระดีๆจากต้อมฟิชออนนะครับผมที่อยากแบ่งปันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ